มาดูซีรีส์ตอน EP 1 2เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะน้อง
มากค่ะตื่นเต้นมาก
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการประเดิมครั้งแรกบนหน้าจอใหญ่สุดๆไปเลย
ใช่
ตื่นเต้นนะเนี่ยจะได้เห็นหน้าตัวเองออกโรงหนังละ
อะไรนะคะ
แต่ละคนพวกเขารู้สึกได้เลยแบบตื่นเต้นยังไงบ้างวันนี้เราจะได้ดูไปพร้อมๆกับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อด้วย
ก็จริงๆตื่นเต้นมากๆ คือหนึ่งเลยเราจะได้ยินเสียง feedback จริง ๆ จากผู้คนแล้วอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราทุกคนน่าจะรอกันมานาน เพราะว่าเราทุ่มเทกันมากๆ แล้วก็อยากรู้ว่าเสียงตอบรับออกมาจะเป็นยังไงครับผมในการประเดิมออกไปครั้งแรก
เดินลูก
ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ ก็ปีหนึ่งเนาะที่พวกเราทำเรื่องนี้กันมา ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน ก็วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้ดูผลงานของพวกเราแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้น
ครับ ก็ดีใจครับผมที่วันนี้นะครับก็จะได้ดูตอนหนึ่งไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ ก็นะอย่างที่บอกก็คือเราเนี่ย ซึ่งฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแน่นอนนะครับ ตอนหนึ่งตอนสองเนี่ยบอกเลย
รุ่นพี่อะคะตื่นเต้น ใหม่
รุ่นพี่
รุ่นพี่ยังไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆค่ะที่จะได้เห็นแบบว่าซีรีส์ของละครของพวกเรา ออกแล้ว พร้อมกับหลายๆคนด้วย เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเวลาเราถ่ายอะเราก็ไม่เคยดูตอนที่แบบตัดต่อเสร็จแล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยตื่นเต้นที่จะได้เห็นเป็นครั้งแรกมากๆเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะให้พวกกันทุกคนค่ะเตรียมคำตอบได้เลย
ครับผมก็จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่า ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนแบบผลของความพยายามของพวกเราทั้งคนทุกคนตลอดที่ผ่านมาว่าเราทุ่มเทไปเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงภาพที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นแบบภาพที่เราต้องการให้ทุกคนเห็นตอนที่เราแสดงออกไปหรือเปล่าวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นตัวเองแบบจริงๆแล้วครับผม
คนนี้ดีกว่า
ครับผม ก็เหมือนทุกคนเลยครับตื่นเต้นมากครับก็ อยากให้ดูว่าสิ่งที่พวกเราพยายามฝึกฝนมาเป็นปีๆนี่มันขนาดไหนครับ
พี่โอคะ
จ๋าก็ ผมว่าวันนี้เป็นวันที่ทั้งพวกเราแล้วก็ทุกคนรอคอยแหละ มันเป็นโปรเจกต์ที่ให้ทุกคนได้มาดูตอนแรกกับตอน 2 ก่อนเนาะก็หวังว่าทุกคนจะพอใจนะครับกับสิ่งที่พวกเราทุ่มเทกันไปก็ฝาก Across the Sky ด้วยนะครับ
พี่ออฟโรดเอาเลย
ก็ผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ผม Across the Sky มันเป็นมากกว่าละครมันได้เห็นถึงความสามารถของพวกเราแบบหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นมันมากกว่าการแสดงครับก็อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจดูเรื่องนี้กันด้วยนะเพราะว่าผู้คนในที่นี้ก็ตั้งใจฝึกซ้อมมากๆบางคนนี่คือก็เริ่มจากไม่มีพื้นฐานทั้งการร้องการเต้นเลยแล้วก็มาทำในซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับผมที่อยากจะมอบให้ทุกคนครบทุกรสชาติแน่นอนครับ
ตั้งต้นลูก
ครับผมก็ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรก ๆ ของใครหลาย ๆ คนในนี้นะครับ ก็เราต่างคนก็ต่างมาจากหลาย ๆ เวทีหรือว่ามาหลังจากหลาย ๆบางคนก็มีประสบการณ์เรื่องการแสดงมาอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือรวบรวมเอา เด็กๆ New Gen ทุกคนมาครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะชอบละครเรื่องนี้ครับ
ครับ
ครับผม
หลายคนอยากรู้เรื่องย่อของเรื่องนี้ละ Across the Sky เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ใครเป็นตัวแทนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ คือ Across the Sky ของเรานะครับ ก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีความฝันกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่มี passion ในการร้องการเต้นการ perform อย่างนี้ คือเราก็จะมีการแข่งขันในโรงเรียนเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Max Academy หรือ First Academy ก็ตามที่เราตามหาความฝันกัน ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการร้องการเต้นอยู่ใน ทุกๆ EP อยู่แล้วเป็นการ performance อย่างนี้ครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นในเรื่องของการร้องการเต้น เราก็จะมีเรื่องของครอบครัว ดราม่า เส้นทางของตัวละคร เป็นอุปสรรคต่างๆ ที่แต่ละคนเนี่ยต้องเจอแล้วแต่ละคนก็มีเส้นทางที่ไม่เหมือนกัน มีอุปสรรคที่ไม่เหมือนกัน ก็ต้องให้ทุกคนรอติดตามว่าเส้นทางของอุปสรรคแต่ละคนเนี่ยจะไปทางไหนกันแล้วก็อยากฝากทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับผม
ครับ
เรื่องนี้มันจะครบรสยังไงบ้าง spoil พี่ๆเขาฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แต่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี objective ของตัวเองครับผมแล้วก็จะมีเป้าหมายกันว่าแบบคนนี้อาจจะมีความต้องการแบบนี้ แล้วก็ทำให้แบบขัดแย้งกับความต้องการของอีกคนหนึ่งหรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่ามันมีการแข่งขันได้เห็นมิติของการแข่งขันมิติของตัวละครที่ทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีนิสัยแบบนี้ หรือว่าถูกแบบมีเบื้องหลัง shadow scene แบบยังไงมาเติบโตมายังไง ก็จะได้เห็นความกดดันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้เห็นถึง ความรักมิตรภาพทั้งเพื่อนทั้งแบบในรูปแบบของความรักอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยครับ
ผมว่าละครเรื่องนี้เรียกว่ามันหลากหลายอารมณ์แบบ roller coaster
ใช่
มันจะมีทั้งแบบมี คลายเครียดแบบ comedy ก็มี romance ก็มีการแข่งขันก็มีดราม่าก็มีเรื่องของครอบครัวก็มีผมรู้สึกว่ามันครบรสมากๆนะครับผม มีอะไรจะเสริมไหมครับ
เป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่บอย ใครจะเป็นตัวแทนหรือว่าใครมีความในใจ
ก็
ออฟโรด ไดมอนด์
ครับ
กับพี่บอยเป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่บอยผมว่าทุกคนน่าจะรู้ดีว่าพี่บอยเขาเป็นคนที่ละเอียดมาก แล้วผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า พี่บอยเขาจะทำผลงานชิ้นเนี้ยออกมาคือเขาไม่ปล่อยผ่านเลยบอกงี้เลยดีกว่าทุกซีนทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งใจกันทำมาก แล้วก็บอกเลยว่าทุกซีนถ้า พี่บอยกำกับแทบทุกซีนอยู่แล้ว ก็สนุกมากครับที่ได้ทำงานพี่บอยครับ
ครับ
มันมีความเก่งไหมครับ
ก็มี
แรกๆครับ
ผมเฮ้ยช่วงแรกจริงว่า
ก็
ปากสั่นลูกอย่าปากสั่นเราเก่งไหมเราเก่งไหม
ก็มีบ้างครับผมก็คือก็อยากทำในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดดีกว่าครับ
ผมว่ามันเกิดจากความแบบด้วยความคาดหวังของการอยากให้ซีรีส์มันออกมาดีด้วยทั้งตัวพวกเราด้วยทั้งตัวพี่บอยด้วยอย่างเงี้ยครับพวกเราเลยรู้สึกพยายามตั้งใจกับมันมากมันเลยเกิดเป็นความแบบกดดันเล็กๆน้อยๆก็เก่งแล้วก็ผ่อนคลายกันหลังจากที่มันผ่านมาเรื่อยๆครับ
ใช่แล้ว
แต่ทางนี้อ๋อโทษทีครับ
แล้วแต่ทางนี้อะไร
เอาคุณ
ก่อนเลย ไม่ผมจะบอกว่าจริง ๆทำงานพี่บอยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับเพราะว่า
ปากอย่าสั่นเนอะ
เอาครับครับ ทำงานพี่บอยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับเพราะว่าตอนนี้พี่บอยเขาเวลาเราจะเข้าซีนแต่ละซีนนะครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะเราลองเล่นแบบนี้ดูไหมอ่ะไหนคุณลองแสดงแบบที่คุณคิดมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะเปิดพอสมควรเลยครับ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นผลดีต่อพวกเราเอง
ใช่ใช่
ก็จะบอกว่าทางนี้ทางนั้นมันคือประสบการณ์ที่ดีมากๆ คือบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเราคิดเราเตรียมมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาเสนอกับเขาซึ่งเขาก็จะคอยตบให้ว่าเออแบบไหนมันจะดีมันอยู่ในกรอบที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยกลายเป็น final ผลลัพธ์ออกมาที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วมันนอกจากมีเรื่องราวให้แฟนๆได้ติดตามก็ยังมีเพลงเพราะๆเนาะ
อ่า
เพลงแรกก่อนที่รวมกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยเพลงอะไร
You're My First Love
ใช่ You're My First Love ค่ะ ก็เราก็ร้องด้วยกันทั้งหมด
19
19 คนเลยค่ะ ใช่
ลูกเพลงอะไร
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ชื่อเพลงอะไรการทำงานเป็นยังไงบ้าง
ชื่อเพลง
ก็ชื่อเพลงนะครับก็เป็น You Are My First Love นะครับผมเป็นเพลงแรกของพวกเราทั้งหมดในฐานะ Across the Sky
ครับ
แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความฝัน
ใช่ แล้วใน MV เนี่ยเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ 19 คนนี้ค่อนข้างที่จะถ่าย MV กันวุ่นวายมากๆเลย บอกเลยแต่ว่าพอ MV ออกมาแล้วอะผมรู้สึกว่าเออมันเห็นถึงความน่ารักของทุกคน แล้วเห็นถึงตัวตนของทุกคนจริงๆครับผมที่แบบเออแต่ละคนก็มีความฝันเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออ MV เรื่องเนี้ยเอ้ย MV เรื่องเนี้ยครับเป็นอะไรที่ถ้าได้ฟังอะครับก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนได้
ยังไงการทำงานก็อย่างที่ได้มาบอกวุ่นวายแค่ไหนว่าเราถ่ายตั้งแต่เช้าจนแบบเกือบข้ามอีกวัน
ใช่
ใช่
วันนั้นเราเสร็จกี่โมง
ตีสาม
ตีสามตีสาม
ตีสามครับตีสาม
เป็นไงสนุกไหมคะยังไงได้แบบมาร้องมาเต้นกับเพื่อน
นอนสนุกมากเลยค่ะ ไม่ก็สนุกเพราะว่าจริง ๆ เหมือนเราก็แบบได้มาเที่ยวเล่นด้วยแบบเวลามากองได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกสนุกกับการทำงานในครั้งนี้มากๆ enjoy
มีงีบบ้าง
มีงีบบ้างนิดหน่อย มันมีกันได้ มันมีกันได้
เอาวันนั้นผมอยู่ไม่ดึกมากผมต้องบินไปจีน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ก็เลยส่งกำลังใจให้น้องไว้ก่อนเนาะ
ส่งกำลังใจ
แต่นั้นผมอยู่ดึกมากนะพี่
ท่วมวันนั้นถ่ายเสร็จแล้วเป็นวันที่ฝนตกหนักด้วย
อ่า
เราคือถึงแม้เลิกกองแล้ว บางคนก็ยังต้องรอฝน
ใช่
ไฟดับ
ไฟดับด้วย
น้ำท่วมด้วย
หลายเหตุการณ์
กันตีเท่าไหร่นะ
ตีสามตีสาม
จริงๆ ไม่ได้มีแค่เพลงเดียวนะครับ จริงๆ มีวันนี้ครับ
เออ
6 โมงเย็นครับผมก็จะมีอีกเพลงหนึ่งครับ ชื่อว่าเพลงว่า Across the Sky ครับผมเป็นเพลงที่พวกผม 3 คนนะครับบอสเอิร์นมอนนะครับผมก็ได้ร้องนะครับ เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั้ง 19 คนครับในซีรีส์นะครับได้ร้องกันก็เป็นเพลงเกี่ยวกับก็บอกว่าไงดีอ่ะก็
ให้เป็นให้กำลังใจ
ใช่ก็ให้กำลังใจอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ในเรื่องเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหลากหลายเพลงเนาะให้ไปดูในเรื่องแล้วก็จะมีของน้องๆที่ฝากกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็คืออย่างที่ผมพูดเลยว่าในทุกๆตอนของเราเนี่ยแทบจะมีการร้องการเต้นผสมอยู่ในนั้น คือเรียกได้ว่ามีการ performance แทบจะทุก EP เลยดีกว่าครับผมซึ่งแน่นอนว่าทุกตอนเนี่ยมีเพลงเพราะให้รอฟังแน่นอนครับ
ใช่
ใช่
นอกจากนี้ทุกคนก็ยังมีรายการอะไรให้ไปดูแบบไลฟ์สไตล์ของทุกคนด้วย
รายการนั้นชื่อว่า
ลัดฟ้าล่าฝัน
ครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับ EP ต่างๆที่ผ่านมา spoil EP สุดท้ายก็ได้เผื่อยังไม่ได้ดูกันไง
วุ่นวาย
ว้าว
real เกิน
real เกินใช่
แบบ สุด
คือตอนถ่ายตอนแรกเราก็คิดว่าจะมีเกรงๆกันบ้าง แต่ว่าอย่างหลังจากที่ทุกคนได้เห็น EP ที่ 4 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มเป็นความธรรมชาติของพวกเราจริงๆแล้ว
จริงครับ
เริ่มเป็น nature แล้ว
จริง ๆ ก็ธรรมชาติตั้งแต่ EP 1แล้ว
ใช่ใช่
ผมส่วนตัวผมอาจจะเกรง
ธรรมชาติแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยครับ
แต่ผมชอบนะ ผมชอบนะ เราได้ไปอยู่ด้วยกันตั้งแบบ3 วัน2 คืน
จริงใช่
เราได้เห็นแบบมุมบางมุมที่เราอาจจะไม่เคยเห็นกันในกอง
ใช่ ก็มีเสียน้ำตาบ้างนิดๆหน่อยๆ
อันนี้คือ spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่
EP สุดท้าย spoil หน่อย
อะไรอะไร
แต่ผมเห็นคนบอกแล้วแต่งหน้ามาทำไมเนี่ย
เอาเป็นว่าจริงๆลัดฟ้าล่าฝันมันก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่จะทำให้รู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากดูนะครับ ตอนนี้ก็ on สามารถไปดูเบื้องหลังได้นะครับ ที่ YouTube One Connection นะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะอันนี้ฝากหน่อยฝากละครหน่อยที่จะ on air แล้ววันที่9เดือน9
อ๋อ
ก็ฝากด้วยนะครับ ละครของพวกเรา Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันก็พวกเราทุกคนเต็มที่มาก ๆ ในฐานะนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ให้ feedback ของพวกเรานะครับผมพวกเราทุ่มเทกันมาก ๆ แล้วก็ตื่นเต้นรอ feedback จากทุกคนไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็จริง ๆ เรามีช่องทาง Official ด้วยนะคะ
ใช่
มีสามช่องทาง
ครับผมก็จะเป็น Across the Sky
เ
ครับผมช่องทาง Official นะครับผมก็จะเป็น Across the Sky TH นะครับผมทั้ง 3 ช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Twitter TikTok แล้วก็ Instagram ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเวลาเราได้ดูกันแล้วเนี่ยอย่าลืมมาใส่เล่นแฮชแท็กกันด้วย ใช่นี่ก็สำคัญมาก ๆ เลย เราจะได้ไปนั่งตามอ่านแฮชแท็กว่าทุกคนชอบซีนไหนแล้วก็รู้สึกยังไงกับซีรีส์เอ้ยละครเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
จะได้รู้ว่าทุกคนมี feedback ไงกับเรา
ไม่ชอบ
ฝากไปเล่นแฮชแท็ก
เออค่ะ
อืม
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ